คุณผู้ชมคะใกล้สงกรานต์แล้วนะคะลองนับนิ้วกันดูสักหน่อยว่าระยะเวลาที่ได้รับวัคซีนนั้นใกล้จะถึงกำหนดที่จะต้องได้รับเข็มต่อไปแล้วหรือยังนะคะซึ่งถ้าเป็นกลุ่ม 608 ในทุกพื้นที่มีคำแนะนำค่ะว่าขอให้เข้าไปรับเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 ส่วนใครยังไม่เคยได้รับสักเข็มก็ควรจะเข้าไปรับวัคซีนค่ะ ที่บ้านมะเกลืออำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะใช้วิธีการประกาศเสียงตามสายให้ลูกบ้านที่ยังไม่ได้รับวัคซีนและคนที่ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้นเข้าไปรับวัคซีนกับเจ้าหน้าที่ค่ะ โดยในขณะนี้นะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขาไปพบถึงบ้านแล้วก็ฉีดให้ถึงบ้านค่ะคือวัคซีนเนี่ยเดินไปหาถึงบ้านแล้วนะคะนี่เป็นความพยายามที่จะสร้างภูมิคุ้มกันก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ที่ครอบครัวแต่ละครอบครัวก็จะมีโอกาสได้พบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองกรดตำบลสระแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรเขาก็เตรียมจุดคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงสูงให้เข้ามาตรวจหาเชื้อค่ะเตรียมความพร้อมสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีน นายณัฐพลสุภดิษฐ์นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรดบอกว่าในขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้กับประชาชนซึ่งถ้าหากคณะกรรมการโรคติดต่ออนุญาตก็จะฉีดได้ทันทีค่ะ
เนื่องด้วยสถานการณ์สงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ เราก็ได้มีสัปดาห์รณรงค์นะครับ เป็นสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้านะครับ ก็เริ่มรณรงค์นะครับ โดยใช้มาตรการของสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ การเคาะประตูบ้านนะครับ ก็ได้มีการเคาะประตูบ้านไปฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้านนะครับ ก็จะเริ่มในสัปดาห์หน้านะครับ ในวันอังคารนะครับ เราก็จะมีการไปฉีดให้โดยเคาะประตูบ้านของผู้ป่วยเลย
บางพื้นที่สงกรานต์ปีนี้จำนวนเจ้าหน้าที่มีน้อยลงนะคะอย่างที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็เลยไปให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเรื่องการตรวจ ATK ให้ทำได้อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพช่วยกันลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงสงกรานต์ค่ะ โดยให้นำความรู้ไปแนะนำคนในครอบครัวแล้วก็คนในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะผู้ปกครองจำนวนมากพาบุตรหลานไปรับวัคซีนที่ศูนย์ฉีดหอประชุมศรีวชิรโชติที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งศูนย์แห่งนี้นะคะฉีดได้วันละ 1,500 คนแต่คิวเต็มตั้งแต่เช้าค่ะก็เลยทำให้คนต้องผิดหวังกลับบ้านกันไปจำนวนหนึ่งนะคะมีเสียงเรียกร้องว่าอยากจะให้เพิ่มศักยภาพในการฉีดสำหรับจุดบริการนี้ค่ะ